ไม่ได้ปิดบ้านเหรอ
เฮ้ยมันรู้
ใช่
แอบมองอยู่ตรงบันไดเนี่ยเห็นไหม
เอาขึ้นมาได้กูไม่กลัวหรอก
มาแล้วแอบมองอยู่ตรงบันได
กูไม่สบายด้วยเข้าใจไหม
เขาบอกเขาแอบมองอยู่ตรงบันไดเนี่ย
ใช่ใช่สีฟังให้ดี
CFC
เอาไปเดี๋ยวไปหาหมอกัน
ไปทุกวันอยู่นี่ถามหมอดิกูไม่ได้โกหกมึงเนี่ยทั้งฉีดยาแก้โรคโควิด-19ด้วย
พาไป
ฮะ
พาไปฉีด
สู้พวกกูไม่ได้ไม่ไปมะละกอไม่ชอบพวกก้อยงูก็ได้ที่นี่นะสีฟังให้ดี
CFC
ใช่ดังฟังชัดนี่
อยู่ตรงบันไดเนี่ยเสื้อก็ไม่ใส่
เอฟช่วยด้วย
เฮ้ยเขาไม่รู้ว่า
เขารู้ได้ไงไม่ใส่
ไม่ใส่เสื้อ
ฮะ
ไม่รู้เลย
เขาจะรู้ไปสิ
ไปใส่เสื้อ
ไม่ใช่เสื้อ
ไปใส่เสื้อดิไปใส่เสื้อ
เอาใส่เสื้อ
ไปจะฟังมา
จะทำจะทำได้
บอกว่าแล้วไม่บอกคนไหน
เอาแล้วทีนี้อาชีถามเขาแล้วว่าใส่เสื้อสีอะไรนะ
มันไม่รู้มันไม่รู้ไปเร็วเออเดี๋ยวคุยกับมันใส่ก่อน
แอบดู
แอบดู
ผมจะรู้
มัน
ลูกเท่า
จับไม่ได้แล้วจับไม่ได้แล้วมัน
อย่าเอาไปบัตรมากเก็บบัตรไว้ดิ
พี่ทุกคนคือ CFC นะครับของอาชีนะ CFC ไม่ใช่ FC นะ
รู้แล้วมาช่วย
โอเคมาช่วยมาช่วยมาช่วย
นี่
ต่อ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 
คนก่อน
หันหน้าไปหากล้อง
หากล้องครับผมครับ
ใส่เสื้อสวยจังเลยสีเหลืองเนี่ย
เออมันจำได้
มันรู้แล้วจริง
มองอยู่ตรงบันไดเนี่ยเห็นไหม
เราพูดกันดีเลยเป็นเพราะนี่นะ
สวยจังเลย
ใช่เชื่อว่าเยอะๆซีส่งให้สนุกมากอยู่ที่นี่นอนแต่เวนเข้าใจไหมลูกบ้าพ่อดิ
สวยกว่าสี
ฟังให้ดี
สวยกว่านี้
กูไม่ไปกินมะละกอให้พวกกูถีบต้นมะละกอไปแสดงในวัดด้วยนรกบนดินนะที่เขาร้องเพลงใส่ด้วย ถ้ากูกลับไปนะมึงหนาวหมดวัดนะเว้ยใช่
โทรศัพท์ใช้
เขารู้หมดแล้วมึงก็ฆ่ากูไม่ได้
เปลี่ยนเสื้อยังไม่ทันหายเหนื่อยพวกจับได้แล้ว
ไอ้จอดร้อนที่นี่แม่มีเครื่องมือ3-4อันพุ่นสบายเว้ยอย่าพูดไม่สู้กูพวกกูไม่ได้หรอ
อย่าลูบหน้าลูบตาทำไม
เอากูลูกกูคันกูติดเชื้อทางโน้นเนี่ยกูไม่พอใจนี่หว่า
อย่าลูบหน้าลูบตา
ก็รูปที่อาบน้ำกูคัน
ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อย
เอาเขาฆ่ากูเนี่ยกูยิ้มนะเขาฆ่ากูไม่รู้หรอกเขาฆ่าคือฟันก็มีแล้วอ๋อกูยิ้มเนี่ย
ยิ้มหวานๆหน่อย
เออยิ้มหวานไม่ได้กูยิ้มหวานให้คนจงรักพอดีที่ผู้มีพระคุณ
เออ
ฟังซี
น้องสาวพี่เซนยังไม่มานะ
ยิ้มให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อนจะได้ไม่ไป
เอาตกลง
อ่ะเต้น
เอาแบบนั้นกูเต้นให้ดูเอา
ไป
ก็สนุกอย่างนี้เสือ มึงเป็นกระเทยมึงอย่าอายกูเป็นพระเอกกูฟังเสียงกูดู
อันนั้น
เอาเสียบสิ
อันนั้น
แต่กูฟัง เสื้อใหญ่ เอากล้าผมเนี่ยคุณนี่ให้ผมกลับ
มันว่าอะไรชี้ครับ
เอา
มันว่าอะไร
เอากูเต้นแล้วนี่ ก็
เปื้อนอะไรเจ๊เปื้อนอะไร
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
แป้งแป้งแป้งครับพ่อ จะไม่ต้องมาเนาะเดี๋ยวไปเองเนาะเข้าใจ
พูดดีแล้ว
ปิดซะ ปิดรายการซะ เป็นวัด น่าสาธุอ่ะปิดไปแล้วมันก็รู้เรื่อง
เจ็บคอ
ไปแล้วพ่อรับดิ
มานี่ทีต่อ
เอา
มาต่อ คุยต่อ
พันนี่
เดี๋ยวก่อน คุยต่อ อ่ะคุยต่ออ่ะ
เข้าใจแล้วนะนะเสริมเนาะ อืม
ฉีคันขาเหรอ
ถ้าติดเชื้อที่นั่นยังไม่หาย
ติดเชื้อที่นั่นยังไม่หาย
เปื่อยแล้วพ่อตายก็มีวะหมอไม่รับเว้ย เห็นไหมข้างใน300น่ะ แล้ว พ่อนี่สบายเบานิดเดียวฟังชัดเจนว่า
ดึงหูตัวเองให้ดูหน่อยได้ไหม
ดึงเอา ผมทำตามอย่ามาเถอะมืดค่ำแล้วนี่มืดค่ำแล้ว
สีทำให้ดูก่อนดึงหูให้ดูหน่อยยังไม่เห็นเลย
ดึงให้เห็นครับ
เอาข้างขวาสิไม่เอาข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวา นี่
ข้างขวา
เห็นไหม
ยังไม่เห็นเลยเห็นแต่ข้างซ้าย
ข้างซ้ายบ่เนาะอ๋อนี่ ข้างขวาข้างซ้ายได้
อาชียิ้มทีนึงได้ไหม
เขาฆ่ากู จนฟันร่วงสองเล่มกูกล้ายิ้มไหม เอาเนี่ย
ยิ้ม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 
ยิ้ม
อ่ะ CFC ดูอยู่เร็วๆยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มอย่างงี้
ฟอน
อ่ะไอ
ยิ้มเหรอ
ใช่ ยิ้มนะพ่อนะเสียมเข้าใจกันนะเสียมนะ มะละกอไม่หิวเสียมเงียบก่อนเงียบเห็นไหมไปแสดงนรกบนดินแล้วนะแล้วได้ถีบต้นมะละกอเห็นไหม ในแฟลชโทรศัพท์เห็นใช่ไหมเสียมนะสนุกอย่างนั้น
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
อาชี
ไม่ต้องมาเออ
อาชีตะโกนดังๆบอกรักเสียงมากๆนะได้ไหม
ได้ นะฟังนะ แต่เข้าใจนะพระก็อยู่งั้นละ ศีล227เยี่ยมเข้าเขาถือว่าพระเขาจะตั้งหันเขาจะ กราบไหว้ออกนะแต่ต้องตั้งใจอ่ะขอบใจฟังให้ดี แฟนๆทุกท่าน พี่น้อง วัดท่าผู้บอก พระเอกก้องกังวานให้ แล้วพูดให้เสมบอกมาว่า โอ้รักเสมมากๆเลย เสมอย่าทำชั่วนะเสม รักเสมมากๆเลยเข้าใจไหมล่ะ ปิดซะกูเหนื่อยกูไม่สบายว่ะอ่ะแล้วปิดกล้องอ่ะปิดซะ
เฮ้ยยังยังไม่คุยไม่จบเลยอ่ะ
เข้าใจปิดซะกูเหนื่อยถ้ามึงรักกูอ่ะปิดซะกูจะไปนอน กูจะบอกให้เสมยะคนฉีดยาบ้าใช่ไหม สูบยานี่ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะเว้ย
ไม่ได้เสพ
เหรอ
เอาเต้นอีกทีได้ไหม
อ่ะนะอ่ะเต้นให้ดูเอา
เต้นเต้นหน้ากล้องเนี่ย
อ่ะเต้นหน้ากล้อง
อ่ะ
อ่ะร้องเพลงได้นะ
เต้นเต้นอ่ะเต้นให้ก็ดูเลย
เหลือมเห็นไหม เนี่ย
นี่
เออ
หันดู
ทำทางนี้ค่ะ
เอาพอละ
บอกเสมซื้อน้ำส้มมาฝากด้วย น้ำส้ม
เหลือให้ผมกลับเหรอ
ไม่กลับ
เออเอาลอง ไม่อย่าให้ผมกลับเด้อ
ไม่กลับไม่กลับ
ช่วยผมนะ
อ่ะช่วย
สาบานก่อน
สาบานสาบาน
เด้อสาบานนะสาบาน
สาบานสาบานสาบาน
ตหู
โอเคโอเค
สาบานหัวหน้า เอ้ยช่วยผมไปสาบานสิ
สาบานบอก
ให้
สบาย
เออนะอ่ะ
ให้ตายเลย
แค่สาบานนะสาบานสิหัวหน้า
สบายสบาย
เออนะผมถึงเนี่ยร้องไห้อยู่
ร้องไห้
ครับ เอาน้ำส้มมาเยอะก็เอามาทำบุญเยอะๆหน่อย เหมือนเขาไปทำบุญที่วัดเราเนี่ยเข้าใจไหม เออเอาน้ำส้ม
แสมแสมอยากเห็นอาฉียิ้มไหม
ยิ้มไม่ได้เขาต่อยเขาเตะอายผู้หญิงเข้าใจไหม
ไม่รู้นะทำไมยิ้มไอ้เสมานะ
งั้นลงมาเอามะกอก่อนแล้วมา
อยู่ที่ไหน
ข้างล่างลงมาเอามะกอก่อนแล้ว
ผมไปเอามะละกอไป
ดู
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวไม่ไปไม่ไป
มันไม่ปล่อยเนาะ งัดขึ้นมือไป
มันจะงานมันอย่างนั้น
เสียไปไหนอะ
ไปแก้ผ้าทีนี้ก่อน
มานี่ก่อน
ไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้า
อ่ะมันให้ยิ้มให้มันดูหน่อยอ่ะ
อ๋อ
ยิ้ม
เขาอายฝัน
ยิ้มยิ้มเลย
ก่อน
ไอ้ยิ้มไม่ต้องอายมันยิ้มเลย
อ่ะมีแต่เสียมดูแค่นั้น
เออเสียดูคนเดียว
CFC ไปหมดแล้วไม่มีใครดูแล้ว
เออใช่
อ่ะยิ้มเลยยิ้มเลย
เออพอใจเหรอ
เสียพอใจยังมันยิ้มอ่ะพอใจยัง
พอใจหรือยัง
ยิ้มสวยเลยนะ
เออจะต้องมานะเสมนะนะพ่อนะ เป็นพระต้องมีคุณธรรมนะ เป็นพระเป็นสงฆ์ อยากได้ผมทำเอานะ
จะมาหานะ
ไม่ได้ไอ้ควายมึงพูดรู้เรื่องหรือเปล่าไอ้ควายเอ้ยสนะ
ไอ้ควยอีกแล้ว
ใช่เอาปิดเลิกกัน